ส่วนสึนามิในอ่าวไทยเกิดยาก ถ้าเกิดจะมีขนาดเล็กมาก รู้ล่วงหน้านาน เพราะอยู่ห่างจุดเกิดแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิดที่มีในอินโดหรือฟิลิปปินส์ ดังนั้นเมื่อพูดถึงสึนามิที่ต้องระวังคือฝั่งทะเลอันดามัน จุดเกิดมีสองแห่งในอินโด จุดเดิมที่เคยเกิด และแนวเกาะอันดามันนิโคบาร์แผ่นดินไหว ภูเขาไฟใต้น้ำประเทศอินเดีย เกาะภูเขาไฟแห่งเดียวในแถวนี้คือเกาะบาเรน แต่แผ่นดินไหวถี่ๆในช่วงนี้ไม่ใช่ที่เกาะนั้น แต่อยู่ใต้ลงมาเป็นแนวภูเขาไฟเดียวกัน แต่จมอยู่ใต้น้ำ ทะเลแถวนี้ลึก 2,000 กว่าเมตร มีภูเขาไฟระเบิดจนโผล่เหนือน้ำแห่งเดียวคือเกาะบาเรนที่ยัง active อยู่ มีการระเบิดเป็นระยะล่าสุดคือปีคศ 2022 จึงมีความเป็นไปได้ที่ภูเขาไฟใต้น้ำในแนวเดียวกันจะระเบิด แต่ไม่มีใครบอกได้ว่าเมื่อไหร่